เป็นยังไง ให้ชัดเจนแจ่มแจ้ง เพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน
กราบขอโอกาสหลวงตาขอโอกาสค่ะ
ชื่ออะไรโยมชื่ออะไรบอกชื่อก่อน
อ๋อพี่แก้วตา
อาแก้วตาอ้าว
ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราปุ๊กกับคุณพระบาทได้คุยกันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออพี่แก้วตาเป็นคนที่ ข้างในอ่อนไหว คืออ่อนไหวมากเนาะคือพร้อมจะ หวั่นไหวไปกับ อะไรตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วความที่มันอ่อนไหวมันก็เลยทำให้ พี่แก้วตาหลงไปกับความรู้สึกหวั่นไหวแบบนี้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เลยหลงไปกับสิ่งที่ตามมากับความหวั่นไหวนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรับผิดชอบเรื่องปัญหา เรื่องอะไรที่เรายังจัดการยังไม่เสร็จอะไรที่เราจัดการยังไม่สมบูรณ์อะไรที่เรายังปล่อยวางไม่ได้อะไรที่เราต้องห่วงเหมือนลูกยัง ยังเพิ่งปีหนึ่งเองคือ คุณพระบาทก็เลยบอกว่าเออต้องให้ลูกรีบเรียนจบเร็วๆพี่แก้วตาจะหาย
ยังมีลูกคนเล็กอีก
อ๋อยังมี She has uh, more more children.
ยิบเอ้เพิ่งอยู่มห้า
อ๋อ
มีลูกสองคนอีกมห้า อีกคน
just grade eleven. So if this uh is if this boy graduated, still have another.
แต่อยู่โรงเรียนเตรียมอุดมเดี๋ยวเตรียมจะเป็นแพทย์คนต่อไป
And หลวงตา said maybe that uh, boy will entrance and can be a doctor. So
แล้วก็ไอ้สามีก็เป็นหมอ
สรุป uh, and her husband is a doctor.
ไอ้สรุปแล้วคือเป็นตระกูลหมอหมดเลย
So all of her family are doctors. คือจริงๆปุ๊กว่า ความกังวลที่เรามีอะค่ะมันเป็นภาระที่เราสร้างมันขึ้นมาเอง เหมือนพี่แก้วสร้างมันขึ้นมาในใจแล้วพี่แก้วก็แบกมันมาเป็นภาระของพี่แก้ว มันก็เลยทำให้พี่แก้วมีความกังวล แต่พี่แก้วไม่ได้สังเกตนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยที่พี่แก้วฟังปุ๊กเนี่ย ไม่ได้มีความกังวลแบบเมื่อกี้ ตอนนี้หายที่จะจมไปกับอารมณ์ของเมื่อกี้แล้ว แสดงว่าอารมณ์ที่พี่แก้วกังวลเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เพียงที่ชั่วคราว แต่มันมักจะทำให้พี่แก้วอะหลงไปกับอารมณ์นี้ได้แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นและเปลี่ยนไป มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นแก้วอยู่จริงๆอย่างถาวรมันเป็นนิสัย มันเป็นแค่นิสัยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องไปตามมันนิสัยแบบเนี้ย มันเป็นนิสัยที่นำมาซึ่งความทุกข์ทั้งๆที่จริงๆน่ะเรา เราเห็นเนี่ยเรารู้เลยว่าครอบครัวพี่แก้วอ่ะคือทุกอย่างมันมันพร้อมอยู่แล้วมันไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลอย่างที่ที่เป็นความเคยชินของผู้หญิงอ่ะ ที่จะ ขอกังวลนิดนึงเนาะคือไม่กังวลรู้สึกเป็นแม่ที่ไม่ดีเป็นภรรยาที่ไม่ดี แต่จริงๆมันมันไม่ใช่ค่ะ ทุกอย่างมันเป็นไปตามวาสนาบารมี ของทางครอบครัวพี่แก้วน่ะมันเป็นไปตามวาสนาบารมีอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องการความกังวลของพี่แก้วเข้ามาเพิ่ม คือความถ้าพี่แก้วพลิกแค่ตรงนี้เนี่ยว่าความกังวลพวกนี้มันเป็นเรื่องปรุงแต่งที่แท้จริงๆเนี่ยหายไปแล้วอ่ะ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่อยู่จริงๆตลอดเวลา ตอนนี้ลูกเขาก็ใช้ชีวิตของเขาสามีก็ใช้ชีวิตของเขาเราก็ก็อยู่ตรงนี้นะปัจจุบันนี้ มันไม่ได้มีอะไรที่มากไปกว่านี้ทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมามันเป็นแค่ความกังวลเท่านั้น ถ้าพี่แก้วเห็นความจริงตรงนี้เนี่ยจิตใจมันก็จะได้ค่อยๆสงบร่มเย็นแล้วก็มีกำลังแต่กำลังไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการพยายามจะมีกำลังแต่กำลังคือการไม่ได้หลงเข้าไปในนิสัยเดิมๆนี้ แล้วก็อาศัยสิ่งนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านไป ก็ใช้ชีวิตเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน สิ้นกังวลเรื่องครอบครัว แล้วก็ ทำชีวิตเราให้เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านดีกว่า อันนี้แหละมันคือความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงของการเกิดมาไม่ใช่การมากังวลเฉพาะเราและ ครอบครัวของเราอีกต่อไป การเกิดมาครั้งนี้มันก็จะเป็นการเกิดมาที่มีประโยชน์ที่สุดในสังสารวัฏ และพี่แก้วก็มีความสามารถที่จะทำสิ่งนั้น แล้วสุดท้ายก็จบชีวิตนี้ลงไป ก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่แก้วเข้าใจความจริงพลิก ตรงนี้นะคะ
ก็ให้โยมพระบาทพูดหน่อย
หลวงตา would like you to share and give her an advice.
ในฐานะที่มี ภรรยามีลูกเหมือนกันต้องดูแลรับผิดชอบมีธุรกิจ ให้เขาพูดหน่อยมีครอบครัวด้วยเป็นผู้สนับสนุนทางโลกและทางธรรม
There are many in the world without children.
ยังมีสิ่งอื่นในโลกอีกเยอะที่ ที่ไม่ใช่เฉพาะที่นอกเหนือจากลูกของเราค่ะ
And they are worried.
หมายถึงว่าคนที่ไม่มีลูกเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความกังวลกับลูกถูกไหม You mean her children or the others?
Others, others
Others
in the world.
ก็คือคนที่ไม่ได้มีลูกก็ไม่ได้คิดต้องคิดกังวลกับลูกค่ะ
And there are many in the world, they have, they are worried because they have many children.
แล้วก็ยังมีคนที่มีความกังวลมากๆเพราะว่าเขามีลูกเยอะ
You have two, and you are worried. I have three, I'm, I'm also worried.
พี่แก้วตามีลูกสองพี่แก้วตาก็ worry ลูกสองแกมีลูกสามแกก็กังวลกับลูกสามแกมีมากกว่าแกมีความกังวลมากกว่าพี่แก้วค่ะ
I will give you a small example.
ก็จะให้ยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆให้พี่แก้วได้ฟังค่ะ
One day, a friend of mine came to see me with a worry.
มีวันหนึ่งเพื่อนของเขาเนี่ยมาพบเขาด้วยความกังวลใจ
I told him, okay, I'll get you an angel to meet and discuss about your worry.
แล้วแกก็บอกเพื่อนว่าเดี๋ยวเขาจะเชิญเทวดามาสักองค์หนึ่งนะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับความทุกข์ของเพื่อน
If that angel tells you, I, I can fix it, but you have to sacrifice your eyesight, one eye, then are you going to do it?
แล้วถ้าเทวดาบอกว่าเออเนี่ยเราจะช่วยนะแต่ว่าเราจะช่วยได้ต่อเมื่อคุณยอมที่จะสละลูกตาข้างหนึ่งออกไป คุณจะยอมไหม
Then I asked him, there are people who, can, who are blind and they are not worried, they are happy.
แล้วเขาก็บอกเพื่อนเขาว่าเออเนี่ยจริงๆในโลกนี้มันก็มีคนที่ตาบอดนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้กังวลอะไร
If we make a list about what we have, eyesight, we can hear, and our we can walk, and so far doctors have not given us a bad medical report. But if we compare what we have with little, little worries, then we know how, uh, then we need to change our perception, because we have more things than to worry for small things.
ถ้าเราเข้าใจความจริงอย่างเงี้ยแล้วเราก็ลิสว่าเออแท้จริงนะเราก็ยังมีตาแล้วก็ยังมีหูที่ยังได้ยินอยู่ทุกอย่างยังฟังก์ชันได้ดีเราก็ยังเดินได้แท้จริงปัญหาเล็กๆของเราเนี่ยปัญหาที่เรากังวลเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
When I came to Panchakiri this time, Venerable Sir told me, asked me to leave everything and ask, leave everything behind and cleanse myself. I did it. Therefore, I don't have any worries. Now you are in Panchagiri. Leave everything and go.
เหมือนอย่างที่ตอนเขามาที่นี่เนี่ยหลวงตาก็บอกว่าให้ทิ้งทุกอย่างไปให้หมดแล้วก็ให้ล้างทุกอย่างออกไปให้หมดตอนนี้เขามาถึงปัญจคีรีแล้วทิ้งความกังวลเหล่านั้นไปซะตอนนี้พี่แก้วก็มาถึงปัญจคีรีแล้วก็ทิ้งความกังวลทุกอย่างไปซะก็เหมือนอย่างคุณพระบาทที่เขาทิ้งไปค่ะ
You have a nice son, very, one day he'll be a very handsome person and a promising doctor. Then uh, uh, I hope you are not going to be his first patient.
แล้วพี่แก้วเองก็มีลูกชายที่น่ารักต่อไปเขาก็จะเป็นคนที่หล่อแล้วก็จะเป็นหมอที่ดีแล้วแกก็หวังว่าพี่แก้วเนี่ยก็คงจะไม่เป็นคนไข้คนแรกของลูกชาย
Thank you.
ค่ะแค่นี้ค่ะ
มีลูกสองโยมแก้วมีลูกสองทุกข์กับลูกสองโยมว่ามีลูกสามทุกข์กับลูกสาม หลวงตา มี ก่อนบวชมีลูกสองคนฝาแฝดชายหญิง แต่พอบวชแล้วมีลูกเต็มประเทศเต็มโลกเลย เห็นไหม เนี่ยนั่งกันสลอนหมดเลยทุกวัน เช้าค่ำเช้าค่ำเช้าค่ำหนักกว่าตอนเป็นฆราวาสอีก หลวงตาโอ้โหทุกข์มากเลยเนี่ย เพราะลูกเยอะ มีแต่ลูกศิษย์เต็มไปหมดเลยเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มโลกเลยต้องเดินทางไปต่างประเทศไปสอนต่างประเทศอีกดูสิเนี่ย พระเจ้าตรัสว่า มีพุทธเจ้านั่งอยู่ใต้ต้นโพ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้จำไม่ได้แล้วต้นอะไรก็คือน่าจะเป็นต้นโพนี่แหละ แล้วก็คนเลี้ยงโคก็เดินผ่านมาแล้วเห็นพระเจ้านั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ก็ถามพุทธเจ้าว่าพระเจ้านั่งอยู่ใต้ต้นไม้นี่เป็นเวลานานแล้วก็มาปฏิบัติธรรมกินนอนอยู่ใต้ต้นไม้ สุดท้ายพระองค์ก็ก็ก็ดับขันธ์นิพพานที่ใต้ต้นไม้พระองค์อยู่กับต้นไม้อยู่ใต้ต้นไม้ แล้วคนเลี้ยงโคก็ถามว่าพระองค์นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเป็นเดือนเป็นปีพระองค์ไม่ไม่ไม่มีความ ทุกข์เบื่อเบื่อเซ็งถ้าจะไปพูดภาษาเราชาวบ้านไม่เบื่อเซ็งกุ้มมั้งเหรอ ไม่ทุกข์เบื่อเซ็งกุ้มอยากจะไปไม่ได้อยากจะไปอะไรบ้างเหรอเนี่ยพระองค์ไม่เบื่อมั้งเหรอถ้าเป็นเรานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ทั้งวันทั้งคืนนี่คงคงกุ้มใจตายแล้วพระองค์ก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือเล่นเหมือนสมัยนี้ด้วยใช่ไหม เออพระเจ้าก็เลยถามว่า เอ้าแล้วเจ้าล่ะเจ้าทุกข์กับอะไร คนเลี้ยงโคก็ตอบว่า เอ้ยข้าพเจ้าทุกข์กับโคมันหายไปร้อยตัวยังตามหาไม่เจอ อืม พระเจ้าก็เลยตรัสว่าเจ้ามีโคร้อยตัวเจ้าก็ทุกข์กับโคร้อยตัว เรามีลูกสองคนก็เลยทุกข์กับลูกสองคนมีสามีอีกหนึ่งก็เลยทุกข์กับสามีหนึ่ง มี อะไรก็ทุกข์กับสิ่งนั้นแหละมีโคหนึ่งตัวก็ทุกข์กับโคหนึ่งตัวมีโคร้อยตัวก็ทุกข์กับโคร้อยตัวมีอะไร ก็ทุกข์กับสิ่งนั้นสิ่งที่มี เนี่ย แล้วก็ พระเจ้าก็เลยถามว่าแล้วพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย เป็นพระราชาของเมืองเนี่ยจะมานั่งที่ใต้ต้นไม้อย่างพระองค์ได้ไหม คนเลี้ยงโคบอกไม่ได้ถ้าพระเจ้าพิมพิสารมานั่งใต้ต้นไม้เจ้าพิมพิสารมีมีมากมีสมบัติมาก พระเจ้าพระเจ้าพิมพิสารจึง มานั่งใต้ต้นไม้ไม่ได้แต่พระองค์ไม่มีอะไร พระองค์จึงมานั่งใต้ต้นไม้ได้พระองค์ไม่มีอะไรพระองค์จึงไม่ทุกข์กับสิ่งใดพระองค์จึงไม่เบื่อเซ็งกุ้ม อีกเลยเพราะพระองค์ไม่มีอะไร แต่แท้จริงอ่ะ พระองค์มีมากกว่าใคร เพราะพระองค์อ่ะเมืองพระองค์ก็ยิ่งใหญ่เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ มี บริวารมีทรัพย์สินมีปราสาทสามฤดูมีนางสนม มี ตั้งสองหมื่นคนมี ภรรยา มีพิมพามีลาหุนลูกชายมีพ่อ มีมากมายมีสมบัติพัสถานมากมาย แต่พระองค์บอกว่าพระองค์ไม่มี พระองค์จึงไม่ทุกข์ และไม่กังวลอีกต่อไป ไม่เบื่อเซ็งกุ้มอีกต่อไป เพราะพระองค์ไม่มี เข้าใจไหมคำว่าไม่มี พูดหมายที่ หมายถึงอะไรทั้งที่พระองค์มีมากมายที่สุดแต่พระองค์ไม่มีแต่คนเลี้ยงโคมีโคแค่ร้อยตัว แต่กลับทุกข์ยิ่งใหญ่ แต่พระองค์มีมากยิ่งใหญ่แต่พระองค์กลับบอกว่าพระองค์ไม่มี พระองค์จึงพ้นทุกข์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันต่างกันยังไง
ตามที่หนูเข้าใจคิดว่ามันก็คือ คือมันไม่มีมันไม่มีอยู่จริงมันไม่มีตัวเรามันไม่มีไม่มีสิ่งที่เราเห็นไม่มีอยู่จริงฉะนั้นก็ มันก็ไม่มีภาระ
สา ธุ สาธุพูดเองนะ
มันมามันมาแวบๆ
พูดเองนะ ถูกแล้วสิ่งที่มีทุกอย่าง ไม่มีอยู่จริง เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ต้องเคลื่อนไปสู่ความแก่ ความเจ็บความตายความพลัดพรากตลอดเวลาไม่มีเวลาหยุดพัก ไม่ใดไม่มีผู้ใดอาจต้านทานสัจธรรมความจริงนี้ได้ แม้แต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ต้องละทิ้งทุกสิ่งไป ดับขันธ์ปรินิพพานเพียงพระชนมายุแค่แปดสิบพรรษาเอง และพระองค์ก็ เกิดที่ใต้ต้นไม้ ตรัสรู้ที่ใต้ต้นไม้ และก็ดับขันธ์ปรินิพพานที่ ใต้ต้นไม้ ใจที่สิ้นยึดถือนั่นแหละจึงเป็นผู้มากบารมี สิ้นยึดถือเพราะไม่เห็นว่าเห็นตามสัจธรรมความจริงว่าไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ จากไม่มีมาสู่ความมี จากมีเสร็จแล้วก็กลับไปสู่ความไม่มี ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงคือความไม่มี ไม่ใช่ความมี คนที่มีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมากมายเยอะแยะ แต่มีคนเกลียดชังมากมายเยอะแยะไป แล้วก็ตายไปด้วยความ ทุกข์ทรมาน ยากจนแสนสาหัส เพราะ สุดท้าย ถูกลูกฆ่าตายมั่ง ถูกญาติพี่น้องฆ่าตายมั่งแต่ทั้งที่ มีมือปืน มีปราสาทมีความคุ้มครองแน่นหนามั่นคงแต่สุดท้ายถูกคนในบ้านนั้นเองฆ่าตายเยอะแยะ แต่พุทธเจ้ามีมากมายมหาศาล แต่กลับ ตรัสว่าไม่มีพระองค์ไม่มี ความไม่มีจึงยิ่งใหญ่ที่สุดครอบโลกธาตุ สามารถคุ้มครอง ครอบครัว ได้ทั้งหมดง่ายอย่างง่ายดาย เพราะใจ รู้แจ้ง ถึงความไม่มี เมื่อใจรู้แจ้งถึงความไม่มี ใจเป็นความไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรยึดถือ ไม่มีตัวจิตตัวใจที่จะยึดถือไม่มีความยึดถือใดๆแล้วนั่นแหละยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ในโลกมนุษย์แต่ยิ่งใหญ่ ในทุกแดนโลกธาตุ แม้แต่เทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคคุดมนุษย์คนธรรพ์สรรพสัตว์ที่เป็นใหญ่ ก็ยังเคารพกราบไหว้บูชา อย่างยกตัวอย่างพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวา ผู้มีปัญญาเป็นเลิศ ได้พิจารณา ว่า ระหว่าง พระพุทธเจ้าทุกองค์กับพระ อรหันต์ที่เป็นอัครสาวกขวาซ้ายใครจะ ดับขันธ์ปรินิพพานก่อนกัน ก็รู้แจ้งว่าพระพุทธเจ้าพระ อรหันตสาวกซ้ายขวาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ล้วนดับขันธ์ปรินิพพานก่อนพระพุทธเจ้าทุก ทุกองค์ และท่านก็รู้ว่าท่านจะถึงดับขันธ์ปรินิพพาน ในวันอีกข้างหน้านี้เอง ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะอีกเจ็ดวัน ข้างหน้านี้ จึงกราบลาพระพุทธเจ้าขอไปดับขันธ์นิพพานที่บ้านแม่โยมแม่เพื่อจะโปรดโยมแม่ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะโยมแม่ไม่เคารพ ไม่นับถือพุทธศาสนาแต่กราบไหว้บูชาศาสนาพราหมณ์และศาสนาอื่นๆ พระสารีบุตรไปดับขันธ์ที่บ้านกลับไปบ้านแม่ก็ดูถูกว่าไปไหนไม่รอดแล้วต้องกลับมาตายหลังให้แม่ต้องดูแล พระสารีบุตรก็ไม่พูดอะไร แล้ว ที่ วันที่จะดับขันธ์นิพพาน ท้าวสักกะเทวราชสามแดนโลกที่คุ้มครองดูแล จักรวาลสามแดนโลกธาตุ จักรสามในแบ่ง กัน จักรวาลคุ้มครองจักรวาล ก็ลงมากราบ พระสารีบุตร แม่เห็นว่าใครนะที่มากราบพระลูกชายทำไมสว่างไสวไปทั้งโลกธาตุ แม่ก็บอกว่าท้าวจตุรบาลทั้งสี่ ทั้งสี่ทิศ แม่ตกใจเพราะว่าแม่กราบไหว้บูชาเคารพนับถือท้าวจตุรบาลทั้งสี่ทิศอย่างมากเลยแต่ทำไมลูกมีคุณขนาดนี้ชาวตุโลกบาลยังมากราบลูก ต่อมา ผู้ที่มากราบ แม่ มีรังสีเขียวปัดสว่างไสวไปทั้งโลกธาตุเขียวเป็นมรกตเลยสว่างไสวไปทั้งโลกธาตุ บอกใครเนี่ยที่มากราบลูกมี รัศมีเขียวไปทั้งโลกธาตุพระสารีบุตร บอกว่าพระอินทร์คือท้าวสักกะเทวราช มากราบ แม่ตกใจหนักไปอีกว่านี่ขนาดพระอินทร์ยังมากราบลูกเหรอทำไมลูกมีคุณขนาดนี้ลูกมีคุณขนาดนี้ทำไมแม่ไม่เห็นคุณของลูกเลย ต่อมา มีผู้มากราบสว่างไสวไปทั้งโลกอนันตกวาลโลกธาตุยิ่งใหญ่กว่า ที่มาสองชุดแรก แม่ก็เลยถามว่านี่ใครที่มากราบลูก พระสารีบุตรก็ตอบว่า ท้าวมหาพรหมที่เป็นใหญ่ ในชั้นพรหมโลก เอ้นั่นนะ ท้าวมหาพรหมคือเป็น สูงสุดของศาสนาพราหมณ์ แม่ตกใจเลย ว่าลูกทำไมมีคุณขนาดนี้ลูกทำไมมีคุณขนาดนี้ ขนาดผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ทั้งหมดยังมากราบไหว้ลูกแต่แม่ไม่เคยเห็นคุณของลูกเลยแม่ไม่เคยเห็นคุณของลูก พระสารีบุตรก็เลยว่าคุณของลูกขนาดนี้ แต่เทียบไม่ได้กับคุณของพระสมมาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยิ่งใหญ่ ไม่มีขอบเขตคุณของพุทธเจ้ายิ่งใหญ่ไม่มีขอบเขตไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ พระอินทร์กับพระพรหมเป็นเพียงลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากชั้นดาวดึงส์ที่ลงไปโปรดไปโปรดโยมมารดา พระอินทร์อุ้มบาตร ตามเสด็จตามหลังพระพุทธเจ้าหลังพุทธเจ้ามาอุ้มบาตรมาให้พุทธเจ้าพระพรหมก็กั้น ร่มมาให้พระพุทธเจ้าเป็นเพียงแค่ลูกศิษย์ของพุทธเจ้าเท่านั้นนะ นั้นคุณของพุทธเจ้าจึงยิ่งใหญ่ ไม่มีขอบเขตไม่มีที่สุดในมาร แม่เปล่งวาจาเลยพุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณัง กัจฉามิ แม่ก็บรรลุธรรมก็ต้น พระสารีบุตรก็ดับความนิพพาน นี่แน่ ความยิ่งใหญ่ ของผู้ที่ ไม่มีอะไรยึดถืออีกแล้ว จึงยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว พระพุทธเจ้าก็มีภรรยามีลูก มีนางสนมมากมาย มีข้าทาสบริวารมีสมบัติมากมาย แต่พระองค์ ไม่มีอยู่ในใจ เพราะรู้ว่า ทุกสรรพสิ่ง เกิดขึ้นแล้วล้วนแต่ดับไป เป็นธรรมดา สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการละฉะนี้